อ่ะ ทุกคนผมกลับมาแล้ว นี่นะครับ ไปแอบเติมน้ำแข็งมา สีมันก็เหมือนชาไทยนะครับ
แบบแหมแอบเหรอ
สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็จะมาทำรีวิว ชาไทยสไลเดอร์อ่าไม่ใช่สแลนเดอร์ครับ ชาชาไทยสแลนเดอร์ของ ของของของบริษัทปันดันชิตานะครับ นี่ครับ แคลศูนย์เปอร์เซ็นต์เขาว่างั้น นี่ฮะ แคลศูนย์เปอร์เซ็นต์ เราก็จะมาชงโชว์เลยนะครับ แม็กแม็กอะไรก็ได้นะครับ วันนี้จะมารีวิว ชาไทยสแลนเดอร์ ศูนย์แคล อือหือกลิ่นนมปะเนี่ย อืม นี่ก็คือแพ็กเกจนะฮะ กลิ่นนมครับ เขาบอกว่าให้ละลายในน้ำ ไม่ได้บอกว่าน้ำร้อนหรือน้ำเย็น น้ำก็คือน้ำก็คือน้ำนี้แหละ ไม่สนใจหรอก ชึบ เยอะไปไหมเนี่ย แล้วก็ใช้ช้อนคน เราไม่มีช้อนนะครับ ชั่วโมงนี้เราใช้หลอด คนเข้าไป
โหหอมมาก
หอมไหม
อืม
พูดดังๆสิให้เข้ากล้อง
หอมมากค่ะ
เฟกหรือเปล่า
ไม่เฟกเออหอมจริงอุ้ยเหมือนยืนอยู่ข้างร้านเลยอะ
อ่า เห็นไหม มีคน confirm แล้ว ผมไม่ได้ขายนะครับ ผมแค่ หน้าด้านไปขอเขามารีวิวครับ อยากชิม ไม่ใช่อะไรหรอก อ่า มันไม่มีช้อนนะ มันก็เลยแบบ ต้องคนเยอะหน่อยออกกำลังกายแขนอีกแล้วเนี่ย นะฮะ งานเราเสร็จแล้วนะครับ เราก็เลยมามีเวลาว่างรีวิวนิดนึงครับ อย่าว่ากันนะครับ ละลายยังวะ ยัง เราต้องปั่นครับ เราต้องปั่น เขย่าเป็นบาร์เทนเดอร์เลย นี่ อุปกรณ์ไม่พร้อมรีวิวเลยวะ อื้อหือ น้ำแข็งหน่อยไหม
เออ
กี่บาทอะ ถ้าไปซื้อ ตรงนั้นอะ ซื้อน้ำแข็งได้ไหม
ซื้อได้สองบาทหรือสามบาทนี่แหละ
เดี๋ยวผมกลับมานะครับ ไปซื้อน้ำแข็งแป๊บ อืม พอ อ่ะ อันนี้ทุกคนผมกลับมาแล้ว นี่นะครับ ไปแอบเติมน้ำแข็งมา สีมันก็เหมือนชาไทยนะครับ ขอดมก่อน อืม มันใช้ได้เลยนะ มันใช้ได้เลย ชาไทย น้ำตาลไขมันทรานคอเลสเตอรอล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือคนลดความอ้วนกินได้ นี่นะครับ นี่ยี่ห้อนี้ ยี่ห้อนี้ Splenda by ปนัญชิตานะครับ คนต้องไปลอง ของจริงชงในน้ำเย็นไม่ต้องชงในน้ำร้อนเลย อืม อร่อย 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 วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ